สวัสดีครับพี่น้อง ไปสิพาไปหว่านปุ๋ยเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศท้องนากัน สิพาหว่านปุ๋ย มา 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 น้ำหัวแต่มีได้ 2-3 มื้อนี่แหละครับ <laughs> เห็นว่าเห็นหลายๆ จังซี่นี่ น้ำตะกี้นี่มันแห้งเบิดเลยหม่องอยู่นี่ บ่มีน้ำเลยนะ ฝนตกมา ถ้าฝนมาประมาณ 2 เดือน 3 เดือนครับ บ่มีน้ำ ข้าวจนสิตายเบิดล่ะ หญ้าขึ้นเต็ม แล้วบัดทีนี้พอมาตก 2 มื้อ ตก 2 มื้อนี่มีน้ำขนาดนี้ครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยต้องมาใส่ปุ๋ยครับ ชีวิตชาวนาล่ะพี่น้อง สู้ๆ กันไป บ่เฮ็ดก็บ่มีกินพี่น้อง บ้านพี่น้องฝนดีอยู่บ่ ลำบากเด้ชาวนา